สวัสดีครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันไหม ถูกต้องนะครับ พระรอดมือโตพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้มีหน้ามีตานะครับ ยังก็ เรียกว่ายังก็อุลตร้าแมนเลยทีเดียวนะครับ หน้าตาสวยคมชัดนะครับ เป็นเนื้อดินยุคปี สองพันห้าร้อย นะครับ แบบนี้ สวยงามมากครับ เป็นเนื้อดินกลองนะครับ องค์นี้ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่ถามหากันมาเยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใครถามกันมาบ้างนะครับ แต่เจอคลิป เจอคลิปนี้เข้าไปแล้วก็ให้รีบติดต่อกลับมาด่วนนะครับ ใครที่จองเอาไว้ อ่า แล้วก็สนใจถามหากันเอาไว้นะครับ ก็ผม ได้มาก็แค่องค์เดียวนะครับ ได้มาก็แค่องค์เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ จองกันเอาไว้นะครับ เนี่ยพระรอดมือโตนะครับ เนื้อดินนะครับ สีดอกพิกุลแบบนี้นะครับ สวยสวย สวยสวยหายากๆแบบนี้นะครับ อืม นะ นี่ครับ นานๆจะเจอ นะครับ ตอนนี้ กระทั่งพิมพ์เล็กยังหายากเลยครับ พิมพ์เล็กก็ยังหายากเลยนะครับ อ่า นี่ครับ อืม ทำไมภาพไม่โฟกัส อ่า เนี่ยต้องโฟกัสอย่างนี้ นี่ คมคมสวยๆ หน้าตาเป็นอุลตร้าแมนแบบนี้เนี่ยนะครับ พระรอดมือโตพิมพ์ใหญ่นะครับ เอาละ พระคงนะครับ เนี่ย หลายคน ตามหาพระคงที่เนื้อจัดๆแบบนี้นะครับ เป็นพระคง นะครับ หลวงพ่อกวยนำมา นี่นำมาถอดพิมพ์นะครับ เป็นพระคงแบบนี้นะครับ เนื้อหาสวยงามจัดจ้านนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญมากนะครับ องค์นี้ก็คือ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างหลวงปู่จานมือไว้ให้แบบนี้เลขห้านะครับ เลขห้านี่นะครับ ไม่ได้หมายถึงประหยัดไปอย่างเดียวนะครับ อืม ประหยัดเงินด้วยนะครับ ประหยัดไปประหยัดเงินด้วยนะครับ มักจะเจอมีเลขห้าเลขหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เป็นถือเป็นเล่นหากันนิยมสุดเลยนะครับ สำหรับ พิมพ์พระคงนะครับ สำหรับพิมพ์พระคงนะครับ องค์นี้เนื้อหามวลสารจัดจ้านมาก เห็นแล้วนะครับยังไงก็รีบทักกันเข้ามาด่วนๆนะครับจะเป็นทางไลน์หรือทางเฟซนะครับก็รีบทักเข้ามานะครับ ใครที่สั่งเอาไว้นะครับจองเอาไว้นะครับก็ จำกันไม่ได้แล้วนะครับก็รีบทักเข้ามานะครับ นี่ครับ เป็นพระศิวลีพิมพ์กลางนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับแบบนี้ เนื้อจัดจ้านมากนะครับนานๆจะเจอเนื้อ แบบนี้สักครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเลยนะครับรีบรีบ รีบ ทักรีบ นี่นะครับ อืม นะครับอย่าลืมนะครับ ทางไลน์ก็ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่นะครับทักมาด่วนเลยนะครับ องค์นี้พระศิวลีเนื้อผงพุทธคุณนะครับยุคต้นนะครับ สวยแล้วหายากมากๆเป็นพิมพ์กลางน่าใช้นะครับ ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับองค์นี้พิมพ์นี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับ อ่า นะครับ ไม่เก็บตอนนี้ไม่รู้จะเก็บตอนไหนแล้วนะครับพระแบบนี้หายากนะครับ อีกหนึ่งองค์ครับ อีกหนึ่งองค์ องค์นี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ คือพระโคนสมอ นะครับ เป็นพระโคนสมอเนื้อน้ำมันนะครับ โคนสมอเนื้อน้ำมันพิมพ์กลางนะครับ พิมพ์กลางนะครับสวยมากนะครับองค์นี้ เนื้อจัดจ้านมากนะครับเนื้อจัดจ้านมากนะครับ ด่วนๆเลยนะครับให้รีบทักกลับมาด่วนๆเลยนะครับสำหรับใครที่ ตามหาอยากจะเป็นเจ้าข้าวเจ้าของนานทีปีหนนะครับจะมีโอกาสได้สักทีหนึ่ง